โรมัน กอนซาเลซเริ่มมองการแขวนนวม ย้ำอายุ สามสิบสี่ ปี เริ่มจะเป็นเรื่องยากในการทำน้ำหนักแล้ว ช็อกโกลาติโต โรมัน กอนซาเลซ อดีตแชมป์โลก สี่ รุ่นชาวนิการากัว เตรียมตัวที่จะวางแผนแขวนนวมในอีกไม่นานนี้ เพราะเขารู้ดีว่าสภาพร่างกายของเขานั้นไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่ในตอนนั้นการชกมวยนั้นเป็นเรื่องที่สบายๆมากสำหรับเขา กอนซาเลซนั้นเพิ่งจะมีอายุเต็ม สามสิบสี่ ปี ซึ่งเจ้าตัวนั้นบอกว่าใกล้ถึงเวลาเต็มทีแล้วสำหรับการบอกลาอาชีพนักมวยของเขา แน่นอนว่าหลักๆแล้ว เขาไม่ได้คิดถึงการล้างแค้นกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี สอง สมัยชาวไทย ไม่ได้คิดถึงการพบกันในภาคใหม่กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ Super World ดับเบิลยู บี ซี แฟรนไชส์คนปัจจุบันชาวเม็กซิกัน หรือแม้แต่การขึ้นชกกับคาซึโตะอิโอกะ เจ้าของแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ คนปัจจุบันชาวญี่ปุ่นก็ตาม นอกจากนั้นแล้วเขายังระบุด้วยว่าการทำน้ำหนักให้ได้ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นั้น มันก็เริ่มที่จะเป็นเรื่องยากแล้วสำหรับเขา โรมัน กอนซาเลซนั้นเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กับคาร์ลอส อัลฟาโร ผู้สันทัดกรณีจากสถานีโทรทัศน์ช่องสี่เมื่อเร็วๆนี้ว่า ปัจจุบันนั้นผมทำธุรกิจใหม่ได้แก่ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งได้แก่การซื้อขายบ้าน ซึ่งก็ไปได้ดีทีเดียว อย่างไรก็ดี โรมัน กอนซาเลซนั้นได้ยืนยันว่าปัจจุบันนั้นเขาเริ่มซ้อมมวยแล้ว และนอกจากทั้งสองเรื่องดังกล่าวแล้ว โรมัน กอนซาเลซยังได้แย้มว่าปัจจุบันเขายังมีงานอดิเรกอีกหลายอย่าง คือการเลี้ยงสัตว์ ดังนั้นบางทีเมื่อเขาแขวนนวมแล้ว เขาก็อาจเปิดสวนสัตว์เล็กๆขึ้นสักแห่งหนึ่งก็ได้ ส่วนในเรื่องการซ้อมมวยนั้น โรมัน กอนซาเลซก็ได้ขยายความให้ฟังว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าการซ้อมและการทำน้ำหนักตัวนั้น เริ่มที่จะเป็นเรื่องยากแล้ว สมัยเมื่อหนุ่มๆ อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีนั้น การลดน้ำหนักของเขาง่ายมาก แค่ซ้อมกับคุมอาหารนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถลดลงง่ายๆแล้ว แต่ด้วยอายุ สามสิบสี่ ปีอย่างตอนนี้ การลดน้ำหนักมันดูยากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเจ้าตัวก็พูดแบบติดตลกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะยิ่งแก่ตัวลง กระดูกมันจะยิ่งหนักมากขึ้นหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวนั้นบอกว่าสภาพร่างกายของเขานั้นสมบูรณ์ดี ก็เพราะเขานั้นไม่ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่นั่นเอง โรมัน กอนซาเลซได้กล่าวถึงไฟล้างตาหนที่สามของเขากับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาว่า ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในการดำเนินงาน ทั้งโดยคุณอากิฮิโกะฮอนด้าแห่งไทเก้นโปรโมชั่น และคาร์ลอสแบรนดอน เอเจนซี่ของผม ซึ่งตัวผมเองก็มีหน้าที่ในการซ้อมเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่า การชกในไฟต์นี้อาจจะไม่เหมือนเดิมนัก เพราะนอกจากการออกหมัดเป็นจำนวนมากแล้ว เทคนิคต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย ทั้งนี้เพราะว่าผมกับเอสตราด้านั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเอง โรมัน กอนซาเลซกล่าว